สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องบริษัทเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ ชื่อ KLA Corporation หรือว่า KLAC ค่ะบริษัทนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โดยเฉพาะช่วงนี้เลยที่ AI กำลังมาแรงมาก ๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความวิเคราะห์เกี่ยวกับ KLAC โดยตรงเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจกันค่ะว่า KLAC เขาทำอะไร ทำไมถึงสำคัญกับการผลิตชิป แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ย มีอะไรน่าสนใจหรือน่ากังวลบ้างนะคะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า KLAC เนี่ยนะคะเขาไม่ได้ผลิตชิปเอง
ใช่ครับ ไม่ได้ผลิตเอง
แต่เหมือนเป็นคนคอยตรวจงานอยู่เบื้องหลัง เหมือนกรรมการคอยดูว่า เอ๊ะ ชิปที่ผลิตออกมาเนี่ย มันเป๊ะหรือเปล่า ประมาณนั้นไหมคะ
ใช่เลยครับ อธิบายได้เห็นภาพเลย คือธุรกิจหลักเขาคือพัฒนาแล้วก็ขายเครื่องจักรกับซอฟต์แวร์นะครับ ที่ใช้สำหรับอย่างแรกเลยคือ ตรวจหาจุดบกพร่องเล็กๆ บนแผ่นเวเฟอร์ เขาเรียก defect inspection
อ๋อค่ะ
อย่างที่ 2 คือการวัดครับ วัดขนาด วัดโครงสร้างที่มันเล็กมากๆ มาก ๆ ระดับนาโนเมตรเลย ของชิ้นส่วนบนชิป อันนี้เรียกว่า metrology
เล็กขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับผม ยิ่งเล็กยิ่งต้องวัดเป๊ะ แล้วก็อย่างที่ 3 คือระบบควบคุมกระบวนการผลิต หรือ process control เพื่อช่วยให้โรงงานเนี่ยเขาผลิตได้ดีขึ้น ลดของเสียน้อยลงครับ
ฟังดูสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แล้วลูกค้าหลัก ๆ ของเขาคือใครบ้างคะ
ก็เป็นโรงงานผลิตชิปรายใหญ่ๆ ที่เราคุ้นชื่อกันดีเลยครับ อย่าง TSMC นี่คือลูกค้ารายใหญ่สุดเลย
อ๋อ TSMC
ครับ แล้วก็มี Samsung Intel Micron SK Hynix คือ Big Name ทั้งนั้นครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าสนใจคือพอ AI กับพวก High Performance Computing หรือ HPC มันโตเร็วมาก ๆ เนี่ย ความต้องการชิปที่ซับซ้อนขึ้น เก่งขึ้น มันก็เยอะตามไปด้วย
ใช่ครับ
แบบนี้ก็แปลว่าการตรวจสอบคุณภาพชิปก็ต้องยิ่งเป๊ะ ยิ่งละเอียดขึ้นไปอีก ตรงนี้KLAC ก็เลยยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนมาก ประเด็นคือยิ่งโรงงานพยายามผลิตชิปให้เล็กลงไปอีก เช่นที่ 3 นาโนเมตร 2 นาโนเมตร หรือเล็กกว่านั้นในอนาคตเนี่ย การตรวจสอบการวัด มันจะยากขึ้นแบบท้าทายมากๆครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นผลดีกับ KLAC โดยตรงเลย
เพราะเขามีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ตรงนี้
ใช่ครับ เทคโนโลยีเขาถือว่าล้ำหน้ามาก ๆ ในด้านนี้ทำให้คู่แข่งจริง ๆ ที่ทำได้แบบเดียวกันเนี่ยมีน้อยรายมากครับ คือ barrier to entry หรืออุปสรรคในการเข้ามาแข่งเนี่ยมันสูง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเห็นว่ากำไรเขาดีด้วยเหรอคะ
ดีมากครับกำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ยสูงกว่า 60%
โห 60%เลยเหรอคะ ทำไมถึงทำกำไรได้สูงขนาดนั้นคะ ในอุตสาหกรรมนี้
หลักๆ ก็เพราะความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีที่มันแบบว่าลอกเลียนแบบยากเนี่ยแหละครับ แล้วก็บวกกับเขาไม่ได้มีแค่รายได้จากการขายเครื่องอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีรายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆ สม่ำเสมอ จากผู้บริการหลังการขายอัปเกรดซอฟต์แวร์
อ๋อ ที่เรียกว่า recurring revenue
ใช่ครับ recurring revenue ตัวเนี้ยช่วยให้ธุรกิจเขามั่นคงขึ้น ไม่ได้ผันผวนตามรอบการลงทุนของผู้ผลิตชิปมากเท่ากับคนที่ขายเครื่องอย่างเดียว แต่ว่าแม้จะมีจุดแข็งเยอะนะครับ มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียว
ค่ะ มีความเสี่ยงอะไรบ้างคะ
อย่างที่รู้กันครับ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันมีลักษณะเป็นรอบๆ เป็นวัฏจักร
อืม ใช่ค่ะ มีขึ้นมีลง
ครับ ถ้าเกิดช่วงไหนที่ผู้ผลิตชิปเขาลดการลงทุนลง หรือที่เรียกว่าลด CAPEX พวกงบซื้อเครื่องจักร สร้างโรงงานใหม่ๆ เนี่ย KLAC ก็จะโดนผลกระทบโดยตรงเลย ยอดขายเครื่องจักรก็จะลดลง
นอกจากเรื่องวัฏจักรแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ อย่างการแข่งขัน
มีครับ ก็มีความกังวลเรื่องการแข่งขันเหมือนกัน โดยเฉพาะจากบริษัทในจีนที่อาจจะพยายามพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมาแข่งในอนาคต
อืม เรื่องจีนนี่ก็น่าจับตา
ครับ แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ด้วย อย่างความสัมพันธ์สหรัฐจีนที่มันตึงเครียดเนี่ย ก็อาจจะกระทบ supply chain หรือกระทบตลาดโดยรวมได้
แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่อาจจะกระทบ KLAC ได้ไหม
มีประเด็นน่าสนใจอยู่ครับ คือเรื่องเทคโนโลยีการผลิตชิปแบบใหม่ ที่เรียกว่า EUV
EUV
ครับ Extreme Ultraviolet Lithography ที่บริษัท ASML เขาเป็นผู้นำอยู่ตอนนี้ คือถ้าในอนาคตเนี่ย เทคโนโลยี EUV มันพัฒนาไปมาก ๆ จนสามารถลดขั้นตอนการผลิตลงได้เยอะ หรือว่าลดจุดบกพร่องในกระบวนการผลิตได้ดีมาก ๆ ก็อาจจะนะครับ อาจจะทำให้ความจำเป็นในการใช้เครื่องมือตรวจสอบบางอย่างของ KLAC เนี่ยลดน้อยลงได้ในระยะยาว
อ๋อ คือเทคโนโลยีใหม่อาจจะมา disrupt ความต้องการเครื่องมือตรวจสอบเดิมๆ ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นไปได้ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ต้องจับตาดูเลย
ฟังดูแล้วก็มีทั้งโอกาสจาก AI แล้วก็ความท้าทายจากหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของ KLAC ตอนนี้ ก็คือเป็นผู้เล่นสำคัญมากขาดไม่ได้เลยในการตรวจสอบคุณภาพชิป
ครับผม
ลูกค้าก็เป็นรายใหญ่ ๆ ทั่วโลก จุดแข็งก็คือเทคโนโลยีที่นำหน้ากับกำไรที่สูงมาก
ใช่ครับ ส่วนความเสี่ยงหลักๆ ก็มาจากความผันผวนของอุตสาหกรรมเอง การแข่งขันที่อาจจะมาในอนาคต ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็เป็นไปได้ที่เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง EUV อาจจะเข้ามาเปลี่ยนเกมในระยะยาวได้ครับ
แล้วทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างคะ
อาจจะพูดได้ว่า KLAC นี่เหมือนเป็นคนที่คุมคุณภาพอยู่เบื้องหลังเงียบๆนะครับ แต่ว่าสำคัญมากๆเลยกับอุปกรณ์ไฮเทคเกือบทุกอย่างที่เราใช้กัน
ตั้งแต่มือถือคอมพิวเตอร์ไปจนถึงระบบ AI ซับซ้อนเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือเรา ไปจนถึงซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือระบบ AI ที่ขับเคลื่อนโลกอนาคต ล้วนต้องพึ่งพาชิปคุณภาพสูงที่ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดี
ค่ะ
ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ ในยุคที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากขนาดนี้ โดยเฉพาะเรื่อง AI เนี่ย บทบาทผู้คุมกฎด้านคุณภาพอย่าง KLAC จะต้องปรับตัวยังไง จะต้องพัฒนาอะไรใหม่ๆ เพื่อให้ยังคงนำหน้าอยู่ได้ แล้วจะมีเทคโนโลยีการตรวจสอบแบบใหม่ๆ ที่เรายังไม่รู้จักเกิดขึ้นมาท้าทายพวกเขาอีกไหม
น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้น่าติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยครับ